เพื่อนๆค่ะวันหยุดว่างๆนี้ไปชมวัดเก่าแก่ คู่บ้านคู่เมืองสุพรรณบุรีกันนะคะ วัดที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปีค่ะ สถานที่ที่ขุนแผนได้มาบวชเรียนสมัยเป็นเณรแก้วในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ที่วัดป่าเลไลยก์วรวิหารสุพรรณบุรีกันนะคะ วัดป่าเลไลยก์วรวิหารเป็นวัดหลวงมหานิกายค่ะ วัดนี้ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใดนะคะ แต่จากการสันนิษฐานจากหลวงพ่อโต ก็น่าจะมีอายุประมาณ หกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีค่ะ สมัยก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ชาวบ้านทั่วไปเรียกกันว่าวัดป่าค่ะ กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานนะคะ หลวงพ่อโตวัดป่าเลไล หรือหลวงพ่อวัดป่า เป็นพระปางป่าเลไล ศิลปะสมัยอู่ทองสุพรรณภูมิ ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สามสิบหก องค์ค่ะ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ให้เราได้กราบไหว้ขอพรอีกด้วยนะคะ วัดป่าเลไลยก์วรวิหารถือเป็นจุดเช็คอินห้ามพลาดของสุพรรณบุรีเลยค่ะ เป็นวัดที่สวยสงบร่มเย็น ตามแบบวัดวิถีพุทธเลยทีเดียวนะคะ